มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ ถือว่าเป็นลูกหลานของอาดัมและเอวา มนุษย์สองคนแรกที่พระเจ้าสร้าง และอาดัมคนแรกที่พระเจ้าสร้างมีตำแหน่งพิเศษนะครับ คือเขาเป็นหัวหน้ามนุษยชาติ เมื่ออาดัมไม่เชื่อฟังคำสั่งที่ชัดเจนของพระเจ้า การกระทำของเขาส่งผลต่อลูกหลานของเขาทั้งหมด เพราะฉะนั้นพวกเราเกิดมาในสภาพบาป และถูกตัดขาดจากพระเจ้า เราเกิดมาในสภาพความตายฝ่ายวิญญาณนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติของมนุษย์เรา ซึ่งแสดงออกในการกระทำของพวกเราอย่างชัดเจนเลยครับ ยกตัวอย่างครับ เช่น มนุษย์เราชอบแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ชอบดูถูกคนอื่นที่เราคิดว่าไม่ดีเท่ากับเรา อย่างเช่น ผู้หญิงคนนี้ไม่สวยเท่ากับเรา ผู้ชายคนนั้นไม่หล่อเท่ากับเรา คนนั้นยากจนไม่รวยเหมือนเรา หรืออย่างเช่นการเหยียดผิวนะครับ เราคิดว่าชาติของเราดีกว่าชาติคนอื่น เราคิดว่าประเทศของเรา หรือคนมาจากประเทศเราดีกว่าคนประเทศอื่นนะครับ หรือแม้แต่การดูถูกคนที่มาจากคนละภาคหรือจังหวัดกับเรานะครับ ความประพฤติของเราที่เราทำต่อมนุษย์ด้วยกัน ก็เป็นหลักฐานที่แสดงชัดเจนนะครับว่าเราเป็นลูกหลานของอาดัม แต่ว่า พระเยซูคริสต์นะครับ เป็นหัวหน้ามนุษยชาติใหม่ พระคัมภีร์เรียกพระเยซูว่าเป็นอาดัมสุดท้าย หรือเราอาจจะเรียกพระเยซูว่าเป็นอาดัมคนใหม่นะครับ พระเยซูเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำมนุษยชาติใหม่ และการเชื่อฟังของพระเยซูในชีวิตและความตายของพระองค์ก็ส่งผลต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพระองค์โดยความเชื่อ คือพระเยซูพาพวกเราออกมาจากสภาพบาปและความตายนะครับ พระเยซูพาพวกเราเข้าสู่สถานะใหม่เป็นคนชอบธรรม และณเวลานี้นะครับ ผู้เชื่อเราทุกคนเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องคิดยังไงครับ ในเมื่อพระเยซูทำแบบนี้เพื่อเราแล้ว เราควรจะมองเรื่องการแบ่งพรรคแบ่งพวกยังไงครับ เราควรจะมองเรื่องการเหยียดผิวยังไงครับ ความตายของพระเยซูได้ทลายกำแพงเหล่านี้ลงไปแล้วนะครับ ในพระคริสต์ไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่มีการเหยียดผิว ไม่มีการคิดว่าเราดีกว่าคนอื่น เพราะอะไรครับ เพราะในพระเยซูเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรามีสถานะใหม่เดียวกัน เราเป็นคนชอบธรรมกันทุกคนนะครับ เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของพระเยซูมีความเท่าเทียมกันนะครับ เป็นไปได้ยังไงครับว่าเราจะดูถูกคนอื่นในเมื่อ เราได้รับพระคุณจากพระเจ้า เราเป็นคนที่ไม่คู่ควรนะครับ หรือเป็นไปได้ยังไงครับว่าเราจะดูถูกคนยากจนคนหนึ่งในเมื่อ เราทุกคนเป็นมหาเศรษฐีผ่านทางพระเยซูคริสต์เราทุกคนจะได้ครอบครองโลกนี้ร่วมกับพระเยซูคริสต์หรือเป็นไปได้ยังไงครับว่าเราจะดูถูกคนที่ไม่ได้มาจากประเทศเดียวกันกับเรา หรือไม่ได้มาจากภาคของเราหรือจังหวัดของเรา ในเมื่อเราทุกคน ได้เป็นส่วนหนึ่งในชนชาติบริสุทธิ์ที่พระเยซูคริสต์ได้สร้างขึ้นมาใหม่ ความจริงนี้ควรเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตคริสเตียนกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นครับ พวกเราอาจจะมาจากคนละประเทศกันหรือคนละภาคกันคนละจังหวัดกัน แต่ถ้าเราอยู่ในพระคริสต์เราก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ตัวตนใหม่ของคุณก็เป็นตัวตนใหม่ของผม ก็คือพระเยซูคริสต์เองนะครับ พระเยซูได้สร้างระบบใหม่ขึ้นมานะครับ เราไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบเก่านะครับ เราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยสิ่งที่มองเห็น เราไม่ได้มันไม่ได้สำคัญนะครับว่าคนนี้มีเงินเท่าไหร่ คนนี้หน้าตาเป็นยังไง คนนี้มาจากประเทศไหนหรือภาคไหนหรือจังหวัดอะไร นั่นไม่สำคัญนะครับ ที่สำคัญคือว่าคนนั้นอยู่ในพระคริสต์หรือเปล่า ถ้าอยู่ในพระคริสต์เราก็ต้อนรับเหมือนอย่างที่พระเยซูได้ต้อนรับพวกเรา ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในพระคริสต์เราก็อยากชวนให้มีส่วนร่วมในพระเยซูนะครับ นี่คือสายตาใหม่นะครับ เรามีมุมมองใหม่ เพราะข่าวประเสริฐ เพราะหัวหน้ามนุษยชาติใหม่ก็คือพระเยซูนั่นเอง อาดัมคนใหม่ อยากหนุนใจให้พวกเราทุกคนนะครับดำเนินชีวิตในทางใหม่ ไม่มองคนอื่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ให้พวกเรามองพวกเขาผ่านเลนส์ของไม้กางเขนนะครับ นี่สำคัญ สิ่งอื่นๆนะครับ เรื่องเงินเรื่องหน้าตาเรื่องภายนอก นั่นไม่ใช่สำคัญนะครับ แต่ที่สำคัญคือเรื่องฝ่ายวิญญาณ เรื่องข่าวประเสริฐ เรื่องตัวตนใหม่ในพระเยซูคริสต์ขอให้เราทุกคนใช้ชีวิตในทางที่สอดคล้องกับความจริงนี้ด้วยกัน